นู่นไปขึ้นหลังตู้โชว์อีกแล้วชีวิต อืมสัตว์สี่ขาเอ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 า เอาเอา นู่น ไปทางนี้ โซฟาหลังทีวีเดี๋ยวก็ขึ้นไปข้างบนเอา เอาที่สบายใจเลยลูกเอา เอา โอ้ย อืม ให้มันได้อย่างนี้สิลูกสาว <laughs> ไปทำอะไรลูก ลูกไปทำอะไรคะ ไปทำอะไรคะน่ะ ฮะไหนบอกมาม่านี่ทำอะไรคะ อืมไปทำอะไรคะน่ะ ขึ้นไปเรื่อยโอ้ อืม ขึ้นไปเรื่อยลูก ลงให้มาม่าดูด้วยนะลงอ่ะ อืม อืม ได้กลิ่นนกข้างบนไง ตอนทำหลังคา พ่อบ้านไม่ได้สั่งให้เขาปิด เชิงเชิงหลังคาเนาะ มันมีช่องว่างนกมันก็เข้าไปทำรังได้ อะไรลูกอะไรลูกจะลงทางไหนลูกฮะ ลงไหนลงไหนเนี่ย หืม เอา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  โอ้ยถ้วยยาหมาม่าแตกไหมนะฮะลูก โอ้ยโอ้ย เนี่ยเนาะเขามีความยืดหยุ่นของเขาเนาะสัตว์พวกนี้ อืม เออเอาเข้าไปเอาเข้าไปอ่ะ อ่ะอ่ะ ชอบจัดเลย กินมาม่าอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้ หน้าหน้าไถเขา เอาเอา เอาลูกเอา เอาที่สบายใจลูก เอาที่สบายใจเลยลูกนะ เอาที่สบายใจเลยค่ะ หืม เอาลูก นี่แมวตัวนี้เอกลักษณ์มันจะมีตรงนี้ มันรูปสี่เหลี่ยมอยู่ตรงเนี้ย มันจะไม่จะไม่เป็นลายลายเล็กอย่างนี้ทั้งตัวไง ลายเล็กอย่างนี้มันจะอยู่แค่เฉพาะตรงหัว แต่ว่าลาย ระหว่างคอลงไปนะมันจะเป็นลายใหญ่ นอนนอนลูกนอนเนี่ย พี่ๆเขาดูหน่อยลูก เนี่ยลองดู ลายเล็กๆมันจะอยู่แค่ส่วนหัว ลงไปมันจะเป็นลายใหญ่เนี่ย เนี่ยเนี่ยจุดเนี้ยจุดเนี้ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเป็น สัญลักษณ์ประจำตัวแมวพันธุ์นี้นี่ พีบนี่ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ มันแปลกดีนะเพิ่งเคยเห็น แต่บ้านเราก็เคยเห็นอยู่นะ เห็นใน YouTube อะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรแต่ที่นี่เขาบอกว่าเป็นพันธุ์รัสเซีย พันธุ์รัสเซียพื้นบ้านเพื่อนบอก สวยดีแปลกดี ถ้าแบบถ้าเป็นแบบลายธรรมดาก็ว่าจะไม่เอามาเลี้ยงนะอันนี้มันเป็นลายแปลกไง ก็เลยเอามา จริงๆอยากได้แมวหูเล็กๆอะ ยังไม่เคยเลี้ยงไงแมวหูเล็กๆอยากมีไงบางครั้งดูแล้วมันผ่อนคลายนะแมวหูเล็กๆอะเฮ้มันแปลกมันขำนะ ทำความสะอาดแล้ว เช็ดตัวเช็ดตัว ตอนนี้ก็ แมวตัวนี้ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดเดือนนะนะ ตอนเอามานี่ก็เพิ่งเอามาตอน โอ้มาตอนห้าเดือนแล้วนะ มันเริ่มใหญ่แล้วอะ แต่ตอนเล็กๆตอนเล็กๆที่อยู่ ตอนเล็กๆที่อยู่ที่บ้านเขานะ เห็นประมาณเดือน แต่ไม่เห็นตอนตอนออกนะ เขาให้เขาให้กันมาอีกทอดหนึ่งอะ ให้มาน้องชายแฟนน้องชายแฟนก็มาไว้ กับเขาแล้วก็เลยแบบ ไปมาหาสู่กันบ่อยก็เลยโอ้เห็นแล้วสวยเดียวก็เลยให้ตัวนึง เห็นตั้งแต่เดือน เข้ามาตั้งแต่เดือนสิงหาได้เห็นตอนเดือนกันยาไง ก็เลยให้มาตัวตัวเมียทั้งคู่ไงเขาก็เลยให้ จริงๆอยากได้ตัวผู้ไง อันนี้ไม่รู้จะท้องหรือเปล่า เพราะว่าตอนประมาณสัก เมื่อตอนต้นเดือนเนี่ยหลุดออกไปข้างนอกเลย โอ้โหแมวผู้ชายมาตึมเลยล้อม ไม่รู้จะท้องหรือเปล่าแมวสาวด้วยอ่ะต้องรอรอลองดู ท้องแล้วก็โหมาม่าได้เลี้ยงหลานอีกแล้วยั้วเยี้ยเลย อืม เอา อาบน้ำอาบน้ำทำความสะอาดเออ บายบายค่ะลูกชิ้นบายบายค่ะ